สวัสดีครับ เพื่อนๆและ FC ทุกท่าน เจอกันอีกแล้วนี่ก็ ใกล้ งวดเข้ามาแล้ว <laughs> เหลืออีกแค่ไม่กี่วันก็ จะได้ลุ้นกันแล้วนะ ไงก็ฝาก FC ด้วยวินัย Channel นะ ฝากช่องน้อยๆช่องนี้ไว้ สักช่องหนึ่งนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้ด้วย นะ ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้นิดนึง ช่องน้อยๆช่องเล็กๆนะ วันนี้จะมาคุยกัน4เรื่องนะ นี่จะคุยกัน4เรื่อง ก็มีของ อาจารย์อ้วนวันนี้ ปล่อยมาแล้วนะอาจารย์อ้วน เข้ามา 3-4 งวดซ้อนแล้ว งวดที่แล้ว ก็เข้าอยู่19อาจารย์อ้วนให้14 19ก็เข้าอยู่ วันนี้ก็ให้มาแล้ว แล้วก็มีปู่เขาใหญ่ มี ปู่เขาใหญ่ก็ ฟันมาให้เน้นๆเลย มีตำหนักปู่ฤๅษีแล้วก็เซียนเหน่ง มาดูของเซียนเหน่งก่อนเซียนเหน่งก็มั่นใจมากว่ายังไงงวดนี้ก็ต้องเข้านะ เซียนเหน่งก็มั่นใจอยู่ว่า ยังไงก็ต้องเข้า ของเซียนเหน่งวันนี้ก็มี85 95 14 15ของเซียนเหน่ง85 95 14 15ของเซียนเหน่งนะ เอาแคปเก็บไว้เลย เซียนเหน่งก็มั่นใจบอกว่า เซียนเหน่งบอกว่า 95 กับ 15 ถ้าไม่เป็น 95 ก็เป็น 15เซียนเหน่งว่าอย่างนั้น แกมั่นใจอย่างนั้น แล้วก็มาดูที่ ตำหนักปู่ฤๅษีมหาพรหม ตำหนักปู่ฤๅษีมหาพรหมก็ให้มา4ชุด มี67 97 14แล้วก็74นะ ตำหนักปู่ฤๅษีมหาพรหม นะ แคปไปนะแคปเก็บไปเลย ปู่ฤๅษีมหาพรหมนะแคปไว้ แล้วก็มาที่ ปู่เขาใหญ่ นะ ปู่เขาใหญ่ก็ฟันธงให้ จากที่ตอนแรกปู่เขาใหญ่เขาให้ ทั้งบนทั้งล่างให้6ชุด แต่ว่าแอดก็ยังไม่เอามาลง รอปู่เขาตัดปู่เขานัดวันที่13จะตัดฟันธงให้ นะ แอดก็เลย รอที่13ก็วันนี้ปู่ฟันธง ข้างล่างมาแล้ว แค่2ชุด แล้วก็ให้วิ่งตัวเดียวเลยเน้นๆ ปู่เขาใหญ่นะ ปู่ฟันธงล่างมา14กับ64แล้วให้วิ่ง4เน้นๆ ปู่บอกว่า14กับ64ให้ซื้อเลยตัวละ 5,000 ปู่แกบอกอย่างนี้ แกบอกว่าถ้าซื้อตัวละ20 บาท30 บาท ไม่มีกำไรหรอก <laughs> แกบอกว่าซื้อตัวละ 5,000 นะ แล้วก็ให้วิ่ง4ตัวเดียวเน้นๆวิ่ง4ล่างตัวเดียวเน้นๆ ปู่ฟันธงให้เลย จาก6ชุดตัดเหลือแค่2ตัวฟันธงล่างเน้นๆ14 64นะปู่เขาใหญ่ แคปเก็บไว้ แล้วก็ถึงอาจารย์อ้วน อาจารย์อ้วนนี่ก็เข้าตลอด งวดก่อนงวดที่แล้วนี่เข้า19งวดก่อนเข้าบนเข้าล่าง นะแต่งวดที่แล้วนี่เข้าแค่ล่างเข้าแค่19นะ วันนี้ก็อาจารย์อ้วนก็ฝันแล้ว งวดที่แล้วนี่มันฝันหลายอย่างไง อาจารย์อ้วนก็เลยไม่กล้าเน้นมาก ฝันครั้งแรกอาจารย์อ้วนให้141 19 14งวดที่แล้ว แล้วก็ฝันครั้งที่สองแอดก็เลยไม่ได้ลงเฉพาะตัวเลขป้าย25อะไรก็ไม่รู้เลขป้าย แต่งวดนี้อาจารย์อ้วนฝัน อาจารย์อ้วนบอกว่า มันเป็นฝันซ้อนฝันนะ อาจารย์อ้วนบอกว่าถ้าใครตีได้ก็ตี เพราะมันเป็นฝันซ้อนฝันคืออาจารย์อ้วนเขาฝันว่าอาจารย์อ้วนนอนหลับอยู่ นะก็นอนหลับอยู่แล้วก็อาจารย์อ้วนก็ฝัน ในที่ฝันนั่นแหละ ก็คือฝันซ้อนฝันน่ะคือว่านอนหลับอยู่แล้วก็ฝัน นะ นอนหลับอยู่แล้วก็ฝัน แล้วก็ว่าในความฝันว่าไปตกปลา ตกเบ็ดน่ะ ไปตกเบ็ดได้ปลาดุกตัวหนึ่งแล้วก็ปลายี่สกตัวหนึ่ง นะได้ปลาสองตัว แต่ว่าปลาดุกน่ะ มันกำลังจะกินปลายี่สกคือมันงับหัวปลายี่สกเข้าไปแล้วอ่ะปลาดุก กำลังกินหัวปลายี่สกอยู่ ก็คือมันจะกินปลายี่สกในฝันของ อาจารย์อ้วนอ่ะ อาจารย์อ้วนเขาก็เลยเดินไปที่ไปจับปลา เพื่อที่จะแกะเอาตัวเบ็ดออก แต่ปรากฏว่าพอไปแกะกลายเป็นว่าเบ็ดมาเกี่ยวที่นิ้วชี้ มาเกี่ยวที่ นิ้วชี้ของอาจารย์อ้วน นะ อาจารย์อ้วนเขาเลยเขาถามว่าถ้าใครแปลได้ก็แปลเอานะ แต่อาจารย์อ้วนเขาแปลมาให้แล้ว เขาตีมาให้ก็เป็นว่า79 78แล้วก็77แต่ตัวที่อาจารย์อ้วนชอบมากก็คือ79นะ อาจารย์อ้วนชอบมากคือ79ที่เขาตีจากความฝัน ว่าไปตกปลา แล้วปลาดุกไปกินปลายี่สก ฝันซ้อนฝัน นะเป็นฝันซ้อนฝัน ก็คือนอนหลับอยู่แล้วก็ในความนอนหลับก็ไปฝันต่อว่า ไปตกปลาอีกนะก็คือฝันซ้อนฝัน แคปไว้นะแคปไว้นะ ก็ถ้าชอบก็เอาไปเสี่ยงดูได้เลยเพราะว่าอาจารย์อ้วนก็เข้าทุกงวดเลยนะ งวดที่แล้วคิดว่าจะไม่เข้าก็เข้า19ให้14กับ19ก็เข้าอยู่ แคปไว้ไปหาเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงลอตเตอรี่ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ ก็ว่าเป็นแค่แนวทาง ไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกอะไรนะเป็นแค่แนวทางการหาตัวเลขมาให้ FC ว่า FC ตัวชอบถูกอกถูกใจตัวไหนก็จัดได้ นะถ้าไม่ถูกอกใจก็ผ่าน นะ ก็เป็นแค่แนวทางเฉยๆนะ ยังไงวันนี้ก็คุยกัน4เรื่อง ฝาก FC ด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามฝากดูคลิปกันให้ด้วย นะ ฝากดูคลิปกันด้วย นะ ยอดผู้ติดตามก็ขึ้นยาก <laughs> ยอดคนดูก็ไม่ค่อยจะขึ้นเลยนะ ฝากกันด้วยแล้วกันนะฝาก FC ด้วยฝากช่องน้อยๆอันนี้ไว้หน่อย นะ ฝากเป็นกำลังใจให้นิดนึง นะ อย่างนี้ก็วันนี้ก็น่าจะคุยกันแค่นี้ก่อนนะเอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ